เฮ้ย เฮ้ยมึงทำบ้านะเว้ย นุช
ผู้หญิงคนนี้น่าจะหมดสติอยู่อะเราต้องรีบช่วยเธอนะ
มึงอย่ามาแถกูไม่ได้กูเห็นอยู่ว่ามึงจะทุบรถอ่ะ
ก็ทุบเพื่อปลุกเธอไง
เฮ้ย เอามานี่กูจัดการเอง นุช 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 นุชฟื้นสิ นุช
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่โมเดล
คือหนูสลบไปอะค่ะแล้วพี่ก็มาช่วยหนูอะ เกือบไปแล้วเราอะ
แล้ว คนนี้เพื่อนพี่โมเดลเหรอคะ
เออคือ
ไม่ใช่หรอกค่ะ พี่ไม่มีเพื่อนเป็นเด็กช่างที่ดูจนขนาดนี้หรอก
เอาเฮ้ย
ก็แค่ชอบเสือกเรื่องของชาวบ้านเนี่ยก็ช่วยหาอะไรไม่ได้เลย มาค่ะเดี๋ยวพี่ไปส่ง เดี๋ยวหนูย้ายไม่นั่งฝั่งนู้นนะ เฮ้ย มองบ้าเลยกู เอ่อ
อะไรคะพี่โมเดล
อืม เป็นแฟนกับพี่นะคะ เมื่อวานนี้พี่เห็นหนูไม่สบายอ่ะแถมมีผู้ชายคนอื่นมาตามวอลแวร์หนูอีกด้วยอ่ะ มันทำให้พี่ยิ่งรู้ตัวเองว่า พี่รู้สึกยังไงกับหนูอ่ะ
เหรอคะ
ใช่ครับ อ่ารับช่อดอกไม้พี่ไว้แล้วก็เป็นแฟนกับพี่นะ เฮ้ย แก
ก่อนจะเลือกใครเนี่ย ช่วยพิจารณาฉันอีกสักคนดิ
เฮ้ย เฮ้ยกล้าดีไงไม่ยุ่งกับนุชวะ
ทำไมฉันจะยุ่งไม่ได้ แฟนแกหรือไง
นี่นายปล่อยได้แล้ว เจ็บ
โทษทีอ่ะ
แล้วนี่นายเป็นใครอ่ะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ฉันแค่ไม่อยากให้เธอตกลงคบกับไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ
พี่โมเดลอะเหรอ ทำไมอ่ะเขาก็ดีนะ
ดีแล้วฉันจะเข้ามายุ่งทำไมอ่ะ
นั่นสินายจะเข้ามายุ่งทำไม ต่อให้พี่โมเดลเขาไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องของนาย นายจะมายุ่งทำไมอ่ะ หรือว่า นายแอบชอบฉันเหรอ อุ๊ย
เคอเจอน่ะ
เอ้า ถ้านายไม่ได้แอบชอบฉันแล้วนายมายุ่งกับฉันทำไม ฉันจะไปตอบตกลงคบกับพี่โมเดล
ถ้าฉันชอบเธอ เธอจะไม่ตอบตกลงคบกับไอ้หมอนั่นใช่ไหม
เฮ้ย มึงอะ ปล่อยนุชอยู่นี่นะ นุชกลับกับพี่
เฮ้ย เฮ้ยพี่มาแล้ว เฮ้ย
อย่าไปเลยนะ ฉันก็ชอบเธอเหมือนกัน
เฮ้ยโถ่ไอ้ปล่อยดิวะ
พอทั้งคู่นั่นแหละ ฉันจะไปกับพี่โมเดลเพราะฉันไม่รู้จักนายขนาดนั้นอะ หวังว่านายคงจะเข้าใจนะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
นี่ค่ะนุชนี่น้ำค่ะ
ไม่เห็นต้องลำบากเลยค่ะแต่ก็ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เอ่อ เพื่อนุชเนี่ยต่อให้ลำบากวันนี้พี่ก็ทำได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ย
เออ พี่โมเดลคะ หนูรู้สึกมึนๆหัวเหมือนวันนั้นเลยอะค่ะ
มาค่ะพี่ขับรถไปส่งหนูดีกว่านะ
ค่ะ รบกวนด้วยนะคะ
ค่ะสบายมากค่ะ ไปค่ะ ค่อยๆค่ะค่อยๆเลย โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ระวังหัวนะคะ <laughs> เฮ้ย รอบนี้คงไม่มีไอ้หน้าโง่ที่ไหนเข้ามาเสือกอีกแล้วนะ ฮัลโหล เออ รอบนี้ของจริงแล้วว่ะ <laughs> เฮ้ย ไปบอกพวกมันให้จัด fitting เราได้นะนะเว้ย ไปบอกพวกมันเลยว่า เหยื่อรายใหม่เนี่ยคือนางนุชดาวมหาลัยเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ถ้าใครอยากได้เนี่ยให้โอนมาคนละสามพันนะเว้ย <laughs> โอ้น้องนุชจ้า พี่รับรองว่าวันนี้นะพี่จะพาหนูไปขึ้นสวรรค์ยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นเจ็ดซะอีกจ้า เฮ้ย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 เนี่ยเจี๊ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
แกทำอะไรผู้หญิงวะ
ฮะแล้วแกยุ่งอะไรวะฉันจะพาแฟนฉันกลับบ้านเว้ย
ยายนั่นน่ะไม่ใช่แฟนแกเว้ย
เหรอ แต่เดี๋ยววันนี้ จะเป็นมากกว่าแฟนอีกว่ะ
ฉันจะแจ้งตำรวจ แล้วรายงานเรื่องแกกับมหาลัยทีเนี้ยแกจบเพแน่
เฮ้ยเอาดิ แกรู้ป่ะว่าพ่อฉันคือใครอ่ะฮะเฮ้ย แกคิดว่าฉันทำกับนางเน่เป็นคนแรกเหรอวะ เปล่าเลยเว้ย ฉันทำมาหลายคนแล้ว <laughs> นี่ ไอ้กระจอก <laughs> มีแค่ลิฟต์เท่านั้นแหละที่เอาลงได้อะ <laughs>
แน่ใจเหรอ ว่ามีแต่ลิฟต์ที่เอาแกลงได้อะ ฉันถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว นายรีบมานะ ฉันรู้ว่านายจะไม่ทิ้งฉัน
แกคิดว่าแกฉลาดคนเดียวเหรอ ที่ฉันตามมาช่วยทันนะก็เพราะไอ้เนี่ย ส่งกระดาษนี่ให้ฉัน ตามฉันมา ถ้าอยากช่วยฉันจริงๆ หรือว่า เยนนั่นรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นเหยื่อ ว่าเฮ้ย รู้ทั้งรู้ยังเอาตัวเองไปเสี่ยงอีก คิดอะไรอยู่วะเนี่ย
เธอรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ตั้งแต่แรก
อืม เฮ้ย เหรอ คืนนี้นะมีกวางน้อยแม่พวกเราลุมขย่ำด้วยวะ เออดิ พวกมึงเตรียมตั้งกล้องไว้เลยนะเว้ยไอ้นางเนี่ยมันรวยเว้ย เดี๋ยวกูจะเอาคลิปเนี่ยไปขายเงินจากมัน <laughs> เอ้าเฮ้ยนุชมาแล้วเหรอจ๊ะนี่ขาพี่ซื้อน้ำมาให้
ขอบคุณนะคะ
อร่อยไหมจ๊ะ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะพอดีมีโทรศัพท์เข้าอ่ะพี่ขอไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ เออ เออกูรู้แล้วนะ เออแค่นี้แหละ
พี่โมเดลคะเดี๋ยวหนูขอตัวกลับก่อนนะคะรู้สึกง่วงๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ ได้เลยครับนั้นเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
ค่ะ ฉันกะจะเล่นงานแกตั้งแต่วันนั้น แต่
แต่ฉันเข้ามายุ่งใช่ปะ โทษทีนะ ฉันไม่รู้อ่ะว่าเธอมีแผนตั้งแต่แรก บังเอิญว่าฉันไปได้ยินแผนที่ช่วยจากไอ้หมอนี่อ่ะฉันก็เลยตามเข้าไปช่วยเธอ
มันกินน้ำที่กูเทของดีไว้จนหมดแก้วเลยว่ะ เฮ้ย ใครที่จะต่อคิวจากกูเนี่ยนะเตรียมเงินไว้เลยคนละสามพันบาท รับรอง เด็ดแน่ เออ แสนหนึ่งฉันให้แสนหนึ่งลบคลิปแล้วให้เรื่องทุกอย่างมันจบซะ
พอดีว่าบ้านฉันไม่ได้จนนะ แกก็รู้นี่ว่าบ้านฉันรวย แกยังพูดอยู่เลยว่าจะเอาคลิปไปแบล็กเมลฉันอะ
แล้วแกต้องการอะไรวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แกรู้เลย แล้วแกก็จะรู้พร้อมพ่อแกด้วย ได้ข่าวว่า พ่อแกโหดมากนี่ คราวนี้ แกไม่ใช่แค่ถูกยึดเงินหรอก ถ้าพ่อแกรู้ว่าลูกชายเลวขนาดเนี้ย ฉันเอาแกเข้าคุกได้แน่
แม่งเอ้ยไอ้
นี่ ความผิดของแกเนี่ยมันยังมากไม่พอวะ นี่กะจะติดคุกยาวจนไม่ออกมาเลยว่างั้น
ใช่วะ จำไว้นะพวกเก่งสองตัว กูไม่จบแค่นี้นะ
ฉันว่าแกหาทางออกจากคุกให้ได้ก่อนดีกว่ามั้ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอเคไหมเนี่ย
ฉันโอเค สงสัย ยายังไม่หมดฤทธิ์อะ
นี่ ทำไมต้องเอาตัวเองมาเสี่ยงขนาดนี้ด้วยอ่ะ ถ้าฉันไม่ตามมาจะเป็นยังไงฮะ
ก็ฉันเชื่อว่านายจะตามฉันมานะสิ
รู้จักฉันขนาดนั้นเลย
ไม่หรอก ฉันรู้ว่านายเป็นคนดี ไม่งั้นนายไม่ตามมาช่วยฉันหรอก จริงไหม
ก็คงงั้น
นายมีอะไรให้คุณหนูนุชตอบแทนไหม บอกได้นะ
อืม งั้น ไปเดทกันไหม
นี่คือสิ่งที่นายอยากได้เหรอ
อืม
ดีจัง ฉันแทบไม่ต้องเสียอะไร เพราะฉันก็จะชวนนายไปเดทเหมือนกัน
ไป งั้นไปกัน